แอปช้อปปิ้งคืออะไรนะครับ หลาย ๆ ท่านนะครับก็ยังไม่รู้ว่าคำว่าแอปช้อปปิ้งนั้นคืออะไรนะครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ผมมีคำตอบมาให้นะครับ สวัสดีครับผมมิสเตอร์พีเคนะครับครับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงคำว่าแอปช้อปปิ้งนะครับหลาย ๆ ท่านนะครับก็ยังไม่รู้ว่าแอปช้อปปิ้งนั้นคืออะไรแอปช้อปปิ้งก็คือการช้อปปิ้งผ่านสินผ่านออนไลน์นะครับผ่านแอปพลิเคชันนะครับ ปกติแล้วทุกวันนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของคนที่เขารู้จักกันในเรื่องของการซื้อของออนไลน์เนี่ยนะครับก็น่าจะเป็น Lazada Shopee นะครับที่เป็นแพลตฟอร์มยักษ์ใหญ่นะครับที่ตอนนี้ทำการตลาดในเรื่องของเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็พูดถึงนะครับถ้าทุกท่านคิดตามผมนะ สมัยก่อนนะครับเราจะไปซื้อสินค้าอะไรสักที่เนี่ยนะครับเราจะต้องไปที่ร้านค้าห้างสรรพสินค้านะครับที่เขารวบรวมสินค้าไว้เยอะแยะมากมายนะครับให้เราได้ทำการเลือกซื้อเดินซื้อตากแอร์นะครับกินข้าวโน่นนี่นั่นมีเยอะแยะมากมายที่รวบรวมในที่เดียวกันนะครับแต่ปัจจุบันนะครับในเรื่องของการช้อปปิ้งนะครับเปลี่ยนไปเยอะมากนะครับก็คือเป็นการช้อปปิ้งผ่านออนไลน์นะครับไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนนะครับนอนอยู่บ้านคุณก็สามารถช้อปปิ้งได้นะครับก็คือผ่านออนไลน์นั่นเองนะครับ ถ้าเป็นปัจจุบันนะครับเราจะซื้อเราต้องเดินทางไปที่ห้างสรรพสินค้า หรือว่าร้านค้าที่เราจะต้องซื้อของใช่ไหมครับแต่ปัจจุบันนี้นะครับไม่จำเป็นต้องเดินทางละนะครับเพียงแค่คุณมีโทรศัพท์สมาร์ทโฟน หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆ ที่สามารถโหลดแอปนะครับแอปนะครับก็คือตอนนี้อย่างที่ผมบอกไปก็คือมีค่ายยักษ์ใหญ่นะครับที่สามารถสั่งซื้อได้ทุกอย่างนะครับก็คือ Lazada กับ Shopee นะครับแล้วก็มีอีกหลาย ๆ แอปนะครับที่ทำการตลาดออนไลน์โดยการใช้แอปช้อปปิ้งนะครับ ปัจจุบันนะครับในเรื่องของการช้อปปิ้งเนี่ยนะครับเราก็แค่มีแอปในมือถือหรือว่าสมาร์ทโฟนเรานะครับแล้วก็เลือกซื้อนะครับโดยการเข้าไปที่แอปนะครับฟังดีๆนะครับ โดยการโหลดแอปนะครับสมัครแอปลงทะเบียนแอปนะครับแล้วก็เข้าไปช้อปปิ้งในแอปได้เลยนะครับจิ้ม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 นะครับเลือกซื้อนะครับเลือกซื้อเสร็จแล้วนะครับก็หยิบใส่ตะกร้านะครับใส่ตะกร้าเสร็จแล้วก็จ่ายเงินนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางเก็บเงินปลายทาง หรือแม้แต่กระทั่งโอนจ่ายนะครับ นี่คือคำว่าแอปช้อปปิ้งนะครับแค่คุณจิ้มนะครับในมือถือนะครับโอนจ่ายในมือถือสินค้าก็ไปถึงบ้านคุณนะครับนี่ก็คือคำว่าแอปช้อปปิ้งที่หลาย ๆ ท่านที่ยังไม่เข้าใจอยู่นะครับว่าเอ๊ะคำว่าแอปช้อปปิ้งเนี่ยมันคืออะไรนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็พาทุกท่านมารู้จักแล้วก็มาอธิบายให้ท่านฟังแล้วนะครับ ก็หวังเป็นยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับครับกับผมมิสเตอร์พีเคกับความรู้ออนไลน์ by มิสเตอร์ พี เค นะครับ สวัสดีครับ